ว้าว โทษนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดี EP 2นะคะ ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดดำนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าไอเห็นเห็ดผึ้งไอก็เลยแวะมาจ้ะ ได้ไหม บวมน้ำมาก ไปค่ะ แซมแลมเห็ดมันปูเหลือ แต่ละเถื่อเนาะจ๊ะเนาะ มันก็จะมีหลงเหลือเทื่อละดอกสองดอกจ้ะ แล้วก็เก็บไปทำกับข้าว โอ้โห ดอกนี้ โอ้ย บ่กล้าจกดอกเด้อ ย้าน จกส่ำนี้ล่ะ ข่อยย้าน เห็ดมันปูเนี่ย อ้ายมักเก็บจ้ะ มันงาม น้องจ๋า มีเห็ดให้เก็บ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งที่ได้แต่หัวก็โอเค เห็ดผึ้งจ้า อุ้ย อันนี้กระปุกลุกดี ตะเว็นส่องหน้าแล้วจักโมงวะ จักโมงเนาะนี่ จะได้ไหมเนาะ พาดเห็ดมานี่ เห็ดวันนี้ไม่ได้เลย ได้แต่หัว เห็ดมันปูหลงเหลือจากเขาเอาจ้า แต่ก็อ้วนมากเลย เอาได้นะ หักซ้ำ สามดอก กูหัวเขาเอา มันจะจำเบิ่งนี่ มันสิแจบแบบนี้เลยจ้ะ มันจะแจบอย่างนี้เลย น้องจ้ะ เตรียมกรรไกรมา สิว่าสมน้ำหน้าเจ้าของก็สมด้วยจ้ะ ไม่เหลือนะคะ เป็นยังไงล่ะหญิง นี่จ้า ก็จงไว้ให้สองดอก เป็นขวัญตา นี่จ้า หมดเลยพี่น้องจ้า หมดกัน เอาหมดเลยจ้า มาเก็บเห็ดผึ้งถ่ายพี่น้องบอกนี่ แอบเสียใจอยู่นิดๆนะจ๊ะ เพราะว่าอ้ายตั้งใจเนาะ แต่ว่าก็แบ่งกันกินเลยพี่น้องจ้ะ เพราะว่าอ้ายซ่าเอง อ้ายมัวแต่ไปป่าเห็ดผึ้งอะนะ เมื่อยเลย เน่าจ้ะ อ้ายอุตส่าห์เอาเห็ดหนังไก่เข้าในกระเป๋า เพราะมันแบกหนัก นี่ก็เน่า เห็ดหัวแดง ปลอบใจ อ้ายอุตส่าห์เอาเห็ดหนังไก่ใส่กระเป๋าแล้ว เพราะว่าที่จะหนักเนาะ อ้ายก็เลยใส่กระเป๋าเพื่อที่จะมาใส่เห็ดดำ พอมาถึงเราฉลาดจ้ะ อ้ายก็บ่ได้ไปจักมื้อ มื้อสองมื้อนี่แหละเนาะ ไอ้พี่น้องเห็ดผึ้งหวานด้วย เห็ดผึ้งหวาน เห็ดหัวแดง เห็ดอร่อยเลย นี่จ้า สี่ดอกเนาะ สวยมาก เน่าไหม ตัดออกหลายเด้อจ้ะ เห็ดชนิดนี้มันเป็นกึน ใครบอกนะจ๊ะ เขาจะเป็นกึนเนาะ ตัดออกประมาณนี้ สิ่งตอบแทนหรือเปล่า เน่าไหมนะ แข็งนะคะ นี่ แข็งพี่น้อง อุ้ย ได้ สวยสวย ปลอบใจ ได้หัวแดงจัก 10 ดอกนี่ก็พอแล้วนี่ เห็ดชนิดนี้เวลาผ่ามาเป็นสีน้ำเงินนะจ๊ะ ไม่ต้องตกใจจ้ะ กินได้นะคะ สำหรับคนที่เก็บใหม่ๆเนาะ เพราะว่าผ่ามาคือเป็นสีน้ำเงินเป็นตาย้านแท้ กินได้จ้ะ ถูกต้องแล้วต้องเป็นสีน้ำเงินนะคะ เน่า อันนี้แม่นเห็ดนางรมบ่ อ้ายบ่ฮู้จักเห็ดนางรมเด้อจ้ะนี่ บอกอ้ายแหน่เด้อ ถ้าแม่นเดี๋ยวสิมาเก็บ หลายแฮงพู้ พุ้นอีกพู้ อ้ายคิดว่าแม่นเด้อจ้ะ แต่อ้ายบ่ค่อยมั่นใจกับสีเพิ่นแหม นี่ พี่น้องบอกอ้ายแหน่เด้อ นี่ ป๊าด งามด้วยนะ อ้ายอยากเก็บ อยากเก็บเด้อจ้ะ เห็ดนางรมน่ะ เพราะว่าอ้ายยังบ่เคยเก็บเนาะ ป๊าด เต็มอยู่ จะเป็นประมาณนี้ อ้ายคิดว่าแม่นจ้ะ เห็ดนางรมเนาะ เดี๋ยวขอความแน่ใจจากพี่น้องก่อนเด้อ พี่น้องเด้อ บอกอ้ายแหน่เด้อ ถ้าแม่นเนี่ยสิพามาเก็บเลย แต่ว่าอ้ายว่าอ้ายแนมบ่ผิดนะ พูดละ ขอความมั่นใจก่อน ป๊าด เบิ่งนี่ เป็นจะกินขนาด มันนี่มันก็เป็นสีขาวนวลๆนี่ ได้ไปเบิ่งในหนังสือก่อน แล้วก็ถามพี่น้องพร้อมได้จ้ะเด้อ นี่จ้าพี่น้องจ้า บอกในเด้อ นี่ สีมันเข้มไอ้ก็บ่แน่ใจจ้ะ แต่ไอ้ปีนมาเนี่ยไอ้คิดว่าแม่นนี่ นี่ เนาะพี่น้องเนาะ เฟิร์มอายนี่เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าไอ้บ่เคยเก็บเห็ดนางรมจักเทื่อจ้ะ ตอนนี้ ไม่ขอเลือกเห็ดแล้วนะคะ เก็บอย่างเดียว แครอท แครอท ตัดแบบนี้เลยได้จ้า แครอทนะ ขอเก็บอย่างเดียว ถ้าเลือกเห็ดวันนี้ไม่ได้เห็ดแน่นอน เน่า ไม้ขีดไฟ หลอกตา หลอกตาท่านผู้ชม ลมแฮงเห็นเป็นตาย้านพี่น้องเอ้ย มันบ่คือแบบมาย่างตอนมีแดดจ้ะ มันเป็นตาย้านเวลามันมืดๆ แบบฟ้าวเก็บฟ้าวออก แกงอิ่มเลย จักโมงแล้วเนาะ 6 โมงครึ่งหรือยังเนาะ สิออกเลยจ้ะ ย่านพ่อใหญ่เพิ่นเป็นห่วง ตัวนี้ยังใหญ่ปอด เอาขา เน่าบ่ ขาได้ ดอกบ่ได้แล้วแหละ นี่อ้วน ตรงนี้มีแต่อ้วนๆ มัน 6 โมงครึ่งแล้ว แต่ไอเห็นเห็ดนี่หลายแฮง มื้ออื่นก็อยากไปป่าเห็ดผึ้งอีกละ เก็บก่อนจักหน่อย เน่าบ่นี่ หัวเน่า ขาได้ คือมันหลายไปหน้าแท้บัดนี้ คือมันหลายไปหน้าแท้ หัวเน่า ฟ้าวเด้อจ้ะ ไอ้ฟ้าวนะ ไอ้เห็นเห็ดเต็มเลยพี่น้องจ้ะ ตาย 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 ขาส้ม อลังอีกแล้ว อ้วน โทษเด้อจ้ะ ไป ควรจะหันหน้ากลับได้แล้วอาย แข็ง ไปค่ะ แดดมาแล้วนิดนึง อลังการมากเลยตรงนี้ เกือบ20ดอกเลยพี่น้อง ยุงกระหลาย ได้จ้ะ นี่แบบ ปาด โอ้โห โพดโพ เน่าไหมเนาะ เน่าพี่น้อง ปาด เสียดายเด้ เสียดายเด้ เน่า ไอ้ขอเก็บก่อนนะ เพราะมันเยอะมาก เก็บก่อนเนาะ ค่อยๆหมุน เดี๋ยวไอ้สิไปตัดอยู่ข้างหน้าพุ้นละ ไอ้สิออกแล้วจ้ะ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว สี่ดอกบักใหญ่เลย อยากจะเบิ่งนี่ ป๊าดโถ โพดโพแท้เห็ดขาส้ม ขาส้มอีกละ เห็ด จำชื่อบ่ได้ บ่ได้อันนี้ อีก ปาดพี่น้อง อีก 3-4 มื้อไอ้มานี่เต็มอีกจ้ะ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เบิ่งนะ อันนี้เอาได้ กระปุกลุก มีอีกไหม ไป วนลง วนลงหารถเรา อันนี้ยังน้อยอยู่ไม่เอา โจ โจ ปิโท เต็มเลย เห็ดขาส้ม หัวส้มไหม ทางนี้ก่อนเนาะ สามดอกนี่ อาจจะลายตาหน่อยนะจ๊ะ อันนี้ไอ้บ่มีกันสั่นนะจ๊ะ เป็นไม้เซลฟี่ธรรมดา เพราะว่าถ้าเป็นไม้กันสั่นแล้วมันจะตั้งบ่อยู่จ้ะ มันจะตีลังกาทวน เอาใส่ละ ไหน ให้เห็นสองดอกนี้ คือเหลือดอกเดียว เอา ปลานี่ ชนะเลิศ หัวส้ม นี่อีก เบิ่งนี่ ตัดสวยๆ ก็ต้องฟ้าวจ้ะ ไป ไม่นะ เอาเลยเด้อจ้า ค่ำปานใดก็สิเอา บ่ไหวแล้วรอบนี้ เอานะคะ อือหือ เละหมดเลยพี่น้อง เอาบ่ได้เลยอะ อยู่นี่แหละ มันเละเนาะ พี่ ได้เยอะมากพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไอขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้จะ 1 ทุ่มแล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการกดไลค์กดแชร์ให้อายนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไปไปไป ค่ำแล้ว ยังแนมหาเห็ดอยู่ ไปไป